อยู่มันนี่เนี่ย
สวัสดีครับผมชายน้อย สายล่ามื้อนี้ มายามรอบอีกครับผมมื้อนี้มาอยฟังข้างใหม่ครับผม เบิ่งมื้อนี้มีรอบอยู่ หกหลังครับมื้อนี้ เอาเพิ่มมีเพิ่มอีกสามหลัง นี่ครับผมมาเบิ่งฟังอันนี้กัน อยู่ซื่อนี่แหละพี่หลังหนึ่ง ชื่อใดน้อเนาะ
หายไปเลย
จำบ่ได้เลยบัด ชื่อนี่แหละคิดว่า เอ้าเดี๋ยวผมสิลงไปยามก่อนสิมีบ่ ไปดูก่อน ชื่อใดน้อเนาะรอบเนาะ บ่คือบ่ไม่บ่ว้าย ใหญ่เลย บักใหญ่เลยอยู่ในบ่เนาะบัดนี้ โอ้ปลาในใหญ่
ตัวเดียวบ่
เออเดียว
อูรู้ หมาเหรอครับบ้านเนี่ย
ปลา
ป่านไหนไงป่านไหนไงบ่
ฮะ
ป่านไหนไงบ่
โอ้ครับผม ปลาในใหญ่ตัวหนึ่ง อ่า บาท ผลว่านปลาคอ
จะโลเลย
ฮะ
จะโลครับ จับดีๆแล้วหลุดลงให้หน้าเด้
โลสองโลนี่นะ เนาะ
สอดใต้เหงือก มันจะหลุดลงให้หน้าเป็นยังหรอก เอาใต้เหงือก
มา อ่าครับผมพี่นะ ตัวตัวนึงครับเอามาแล้วตัวนึงละ เอ้า เอาปล่อยมันก่อนเอาละ ปลาในไง ปลาในไงละมันปลาในไงแล้ว เอาเบื้องหลังสามไปอยู่ ก่อนใส่หัวขวาไป ครับผม พอกับปลากดพวกปลาอันนี้เนี่ย
อ๋อ ข้อยนึกว่าจะว่าบ่มีว่า
นี่อ่ะ ได้มาแล้วครับผมคอตัวหนึ่ง สุดยอดเลยครับคอกับปลา ปลาปลาเฮียเนาะ
ปลาบู่อะนะ
ปลาบูอ่ะ
อ๋อมีฮอดปลาบู่บ่บ้าน
นี่เนาะ
ปลามันก็มีคือกันกับบ้านเราเนาะ
นี่คือกันอันเดียวกันนี่ปลาบ้านเฮาคือกันเลยนี่ครับ ปลาเอียงก็เขาเอิ้นปลาขี้เหี้ยเนาะบ้านเฮาเนาะ นี่ครับผม นี่บ้านเฮาก็เอิ้นปลา กระสงแหล้วนี่เนาะ ปลาอีจน ตัวลายๆนี่ หัวแหลมๆนี่
สามสี่ขีดบ่
เออประมาณนี้นะ ห่วยคือจับยากแท้วะ ห่วย แห้งแท้
ปลาบู่มันปล่อย
มันสิบ่จุลยลงน้ำซะบ่บัด กำปลานี่ เอ้ย สามสี่ขีดที่ตัวนี้ ปลาบูปล่อยมันกัน ปลาบูคือกันก็มีคือกันครับผมอยู่เกาหลีก็มีคือกันปลาบูคือกันเป๊ะเลยครับนี่
วันปลาเป้า
ปลาบูหน่อย
ปิดไว้แล้วก็
ไปครับผมไปรุ่นกันฟังตรงขามครับผม อีกอยู่ฟังทั้งพุ่นเนาะครับผม ขามไปฟังทั้งพุ่นกันครับผม ว่าจะมานี่บ่ยังอีกสามหลัง อยู่ฟังตัวขามเฮาครับผม อันนี้ก็ได้ ปลาคอตัวหนึ่งกับปลาในตัวหนึ่งนะครับ กับปลา ปลาเอียงปลาขี้เหี้ยเป็นปลาขี้เหี้ยตัวหนึ่ง ไปครับ ไปกันรุ่นกันครับผมฟังทั้งพุ่นครับ ผมมาขามมาฟังพี่แล้วนะครับผม
โอ้ตัวนั้นมันมาหมุนนำมือตาอยู่
ที่หลังที่ เขาเคยใส่ กันนี่แหละฟังทางนี้นิดนึงครับไปฟังพุ่น มาลุ้นกันเบิ่งครับผม นี่ครับหลังอยู่นี่ใต้นี่แหละ สองหลังเก่าแต่ข้าวตะกี้นะครับผม ยังใส่ไว้คือเก่าอยู่เนาะ ฮะ ลงไปยามเบิ่งสิมันบ่ครับ เอ้าหญ้าคือเปิดออกเบิดวะ
โอ้ยก็สิบ่แม่นหมานบ่
เนอะ หญ้าพุกคือบ่มีวะแม่นบ่จะว่า
อืม
แม่นมันถือป่าบ่ ผมว่าบ่เหลือน่าจะเก่านั่น บ่ปลาคอกับปลาคอนี่นะแต่เก่ามันติดต่ำนี่ คือเป็นโล่งๆไปเบิดเลยบาด หญ้าคือบ่มี
หรืออ้อนยามแล้วบ่ได้ปกบ่
ใช่ละป่า บ่มีป่า
อ้อนยามแล้วบ่ได้ปกวะ
อุ้ยนึกว่ามัน มันโล่งอยู่เว้ยนะ
ง่ายบ่
ป่าสับ ทางนี้มันก็เริ่มบ่อันนั้นแล้วบ่ห้อมแล้ว เนาะ มันมีแนวปลูก
แล้วหม้องนั้นคือคนใส่รอบแท้
ใช่พูด
นั่นเอาเหยาะนั่น
บ่
ฮะ กระจุกนั่นแหม
จุกอะ
เออ
หมองนกง่อยหมองนกหลัง
อืม
ว่ามันป่าเนาะ เก่าแนวไหนป่าเลย เอ้าหลังนี้ก็เปิดอีกพี่ หลังนี้เปิดอีกแล้วหลังนี้ ผมว่าบ่เหลือละหลังนี้ น่าจะถือกว่า เห็นสูบอ่ะ คือเปิดจันจะเก่ายุดปกนะ เฮ้ยมีป่ามีป่า มีป่าแล้วครับมีป่าแล้ว มีรุ่นแล้วมีรุ่นแล้ว ป่ายังหันละ มีรุ่นแล้วครับมีรุ่นแล้ว ป่ายังวะเบิ่งกันครับ ฟึบ ป่าในคือเก่า
ป่าใน
ป่าในคือเก่า
เครื่องโล
ปลาในตัวสำคัญเลยครับผม ลูกกวนล่ะ อึอึ นี่ นะครับผมปลาในตัวสำคัญเลยครับ มันโลกกลัว สองหลังได้ตัวหนึ่ง นะครับผมไปรุ่นกันหลัง สุดท้ายหลังที่สามอยู่มุมผุนนะครับผม แกพัฒนาฟังผุนนะ ว่าจะถืออีกบ่ นี่ครับผมอยู่ในเนาะเดี๋ยวผมเข้าไปเอาครับผม แป๊บหนึ่งครับผม ครับผมได้อยู่เนาะ นี่ปลาตะเพียนนี่ปลาขาว สามถูกับปลา เฮียได้หรอ มันออกแหละ
บอกว่าพี่
โอ้โห ปลาตะเพียนตรงนี้ เอ้าข้ายังวะ เข้าปลานี่ตูไงนี่เนาะเอาได้เนาะ เคยได้ตรงนี้เอ้าคือกอดีแท้ว่ะ
น้ำ น้ำได้ไหนมา ฝนได้ไหนมา
เอ้า จังไหนคือดึงขึ้นไว้แต่กกอโหลดได้เดี๋ยวนี้ ท่านแม่ เปียกเลย อีกปลาตัวนี้ชิ้นนะ ปลานี่เห็นได้ลายเสียบพอดีครับผมหมก ยอดเลย เป็นไงใส่ เลิกตัวละ เนาะโอเค
อย่าแต่งคักหลาย ผิดสังเกต
เนาะใส่ไว้นี่บาดเหมาะ โอ้หมานอยู่ครับผมมื้อนี้ เบิ่งซุ้มเงินเบิ่งป่าเขานะครับผม หลายๆอยู่ครับผม ป่ารวม นี่ครับผมป่ามื้อนี้ ห้าหกตัว ตัวโอเคครับผม ได้กินอยู่แล้วอยู่อาทิตย์หนึงนี่แหละ หาอยู่หากินนะครับผม คลิปนี้ชายน้อยสายล่าขอลาไปก่อนนะครับผมเด้อ เจอกันคลิปหน้าครับผม